สวัสดีครับพบกับสรุปข่าวลิเวอร์พูลเราเริ่มต้นกันที่ ด่วนแฟนลิเวอร์พูลเดือดเตือนเทรนต์ย้ายซบราชันเสี่ยงหมดอนาคต แฟนบอลลิเวอร์พูลนะครับออกโรงมาเตือนเทรนต์อเล็กซานเดอร์โนแบ็คขวาตัวเก่งถึงผลกระทบที่ร้ายแรงหากตัดสินใจย้ายไปร่วมทีมเรอัลมาดริดย้อนยืนยันว่าหากย้ายทีมจริงจะไม่มีวันได้รับการให้อภัยจากแฟนบอลและหมดสิทธิ์กลับมาที่แอนฟิลด์อีก เทรนต์อเล็กซานเดอร์โนนะครับ กำลังตกเป็นข่าวเชื่อมโยงกับราชาชุดขาวเรอัลมาดริดอย่างหนักหลังจากสัญญาของเขากับลิเวอร์พูลจะหมดลงในช่วงซัมเมอร์ปี สองพันยี่สิบห้า ซึ่งตั้งแต่เดือนมกราคมเป็นต้นไปเจ้าตัวก็สามารถเจรจากับสโมสรต่างประเทศได้อย่างอิสระ แม้ว่าทีมทอล์กจะรายงานมาว่าดาวเตะในวัย ยี่สิบสี่ ปีได้แจ้งกับลิเวอร์พูลแล้วว่ายังเร็วเกินไปที่จะย้ายทีมและการเจรจาสัญญาฉบับใหม่ยังคงดำเนินต่อไปอยู่แต่แฟนบอลก็เริ่มแสดงความกังวลและออกมาส่งเสียงเตือนถึงผลกระทบที่จะตามมา หากเทรนต์อเล็กซานเดอร์โนตัดสินใจอำลาถิ่นแอนฟิลด์แฟนบอลลิเวอร์พูลที่ใช้ชื่อว่าลีได้โทรศัพท์เข้าไปแสดงความเห็นในรายการ Talk Sport Breakfast โดยยืนยันว่าเทรนต์อเล็กซานเดอร์โนจะไม่รับการต้อนรับกลับสู่สโมสรอีกหากเขาย้ายไปร่วมทีมเรอัลมาดริด ถ้าเขาย้ายออกไปเขาจะไม่มีวันได้รับการให้อภัยเขาเป็นเด็กท้องถิ่นเขาควรที่จะอยู่กับลิเวอร์พูลลีกล่าว ผมไม่คิดว่าเทรนต์จะสามารถกลับมาได้ที่นี่อีกแม้ว่าจะแขวนสตั๊ดแล้วก็ตามเขาจะไม่รับการยอมรับจากแฟนบอลลียังวิจารณ์ลีกลาลิกาสเปนว่าเป็นลีกที่ไร้คุณภาพโดยมีเพียงเรอัลมาดริดและบาร์เซโลนาเท่านั้นที่ผลัดกันคว้าแชมป์ลองดูเรอัลมาดริดดูสิสโมสรที่ใหญ่ที่สุดในโลกแต่ลาลิกาสเปนมันก็เป็นลีกเกษตรกรมีแค่พวกเขากับบาร์เซโลนาที่ผลัดกันชนะแอตเลติโกมาดริดอาจจะได้แชมป์สักครั้งในรอบสิบปีนอกจากนี้นะครับลียังยกตัวอย่างอดีตนักเตะลิเวอร์พูลอย่างสตีฟแม็กมานามานและไมเคิลโอเว่นที่ย้ายไปร่วมทีมเรอัลมาดริดซึ่งทั้งคู่ก็ไม่ได้รับการต้อนรับที่ดีนักจากแฟนบอล ผมเกลียดแม็กมานามานผมเกลียดไมเคิลโอเว่นเขาไปแมนยูเกลียดเขามันเป็นแบบนั้นเองลีกล่าวเสริม คุณไม่ค่อยเห็นไมเคิลโอเว่นลงสนามมากนักเพราะเขาจะโดนโห่ไล่และนั่นคือสิ่งที่จะเกิดขึ้นกับเทนทุกครั้งที่เขากลับมาที่แอนฟิลด์เขาจะไม่รับการให้อภัยและนั่นคือสิ่งที่เกิดขึ้น ลียังเชื่อว่าหากเทนอเล็กซานเดอร์โนย้ายออกจากทีมจะส่งผลกระทบต่ออนาคตระยะยาวของเขาด้วยโดยอาจจะหมดโอกาสในการเป็นกัปตันทีมลิเวอร์พูลและอาจจะไม่รับการแต่งตั้งให้เป็นผู้จัดการทีมในอนาคตของหงส์แดงอีกด้วย เขาสามารถเป็นกัปตันทีมลิเวอร์พูลได้สักวันหนึ่งเมื่อเวอร์จิล ฟานไดค์จากไปผมคิดว่าอาชีพนักฟุตบอลของเขาคงสั้นลงเขาคงถดถอยถ้าเขาย้ายออกไป เทรนต์จะไม่มีวันเป็นผู้จัดการทีมลิเวอร์พูลได้หากเขาย้ายออกไปแฟนๆทุกคนจะเกลียดเขาและนั่นคือความจริง แกบบี้ อัตบัลลหออดีตกองหน้าของวิลล่าซึ่งเป็นพิธีกรในรายการก็ได้ถามลีว่าความรู้สึกของเขาสะท้อนถึงแฟนๆลิเวอร์พูลส่วนใหญ่หรือไม่ซึ่งลีก็ยืนยันว่าแฟนบอลส่วนใหญ่คงรู้สึกไม่ต่างกันกับเขา ลองนึกถึงตอนที่สตีเวนเจอราร์ดกำลังจะย้ายทีมในปี สองพันห้า พวกเขาก็เผาเสื้อเจอราร์ดทิ้งจำเรื่องนี้ได้ไหมลีกล่าว แล้วเขาก็เปลี่ยนใจเพราะเขารู้ว่าอีกห้าปีผมจะต้องกลับมาลิเวอร์พูล ท่านี้เทรนต์อเล็กซานเดอร์โนเป็นเด็กปั้นของลิเวอร์พูลลงเล่นให้กับทีมชุดใหญ่ไปแล้ว สามร้อยสามสิบสาม เกมคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีก เอฟ เอ คัพคาราบาวคัพสองสมัยยูฟ่าซูเปอร์คัพและฟีฟ่าคัพเวิลด์คัพ อย่างไรก็ตามนะครับสถานการณ์ของเขากำลังน่าจับตามองโดยเฉพาะอย่างยิ่งเมื่อสัญญาของเวอร์จิล ฟานไดค์และโมซาลาห์ก็กำลังจะหมดลงในช่วงซัมเมอร์ปี สองพันยี่สิบห้า เช่นกันซึ่งแฟนบอลลิเวอร์พูลก็ต้องลุ้นกันต่อไปว่าสุดท้ายแล้วอนาคตของสามแข้งหลักจะเป็นอย่างไรนะครับ เดวิดซีแมนฟันธงลิเวอร์พูลแชมป์พรีเมียร์ลีกฤดูกาลนี้ เดวิดซีแมนนะครับอดีตนายทวารทีมชาติอังกฤษก็ออกมาแสดงความคิดเห็นถึงการลุ้นแชมป์พรีเมียร์ลีกฤดูกาล สองพันยี่สิบสี่ ถึง สองพันยี่สิบห้า หลังผ่านพ้นครึ่งทางของฤดูกาลโดยเชื่อว่าหงส์แดงลิเวอร์พูลจะคว้าแชมป์ไปครอบครองแม้ใจจริงจะเชียร์ปืนใหญ่อาร์เซนอลอดีตต้นสังกัดเดิม ในพอดแคสต์ซีแมนเซ ซีแมนเปิดเผยว่าแม้อาร์เซนอลจะทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมรั้งอันดับที่สามของตารางคะแนนแต่หากให้เดิมพันเขาจะเลือกลิเวอร์พูลที่กำลังนำเป็นจ่าฝูงณขณะนี้ ผมเชียร์อาร์เซนอลอยู่แล้วเพราะผมผูกพันกับทีมนี้มานานแต่ถ้าให้เดิมพันผมก็คงต้องเลือกลิเวอร์พูลแล้วนะซีแมนกล่าวนอกจากนี้ซีแมนยังเห็นด้วยกับเฟรสคารูเทอร์อดีตนักเตะหญิงทีมชาติอังกฤษที่ทำนายว่าสี่อันดับแรกของตารางคะแนนจะประกอบไปด้วยแชมป์ลิเวอร์พูลอันดับที่สองอาร์เซนอลอันดับที่สามเชลซีและอันดับ ที่สี่แมนเชสเตอร์ซิตี้ตามลำดับ สถานการณ์พรีเมียร์ลีกณจุดกึ่งกลางฤดูกาล ผ่านไปแล้วนะครับสิบเก้าเกมลิเวอร์พูลรั้งจ่าฝูงของตารางคะแนนตามมาด้วยนอตติงแฮมฟอเรสต์อันดับที่สองส่วนอาร์เซนอลอันดับที่สามและเชลซีอยู่อันดับที่สี่ขณะที่แมนเชสเตอร์แชมป์เก่าร่วงไปอยู่อันดับที่หกส่วนท็อตแนมฮอตสเปอร์และแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดยังคงวนเวียนอยู่ครึ่งล่างของตารางโปรแกรมพรีเมียร์ลีกนัดแรกของปี สองพันยี่สิบห้า อาร์เซนอลจะประเดิมสนามนัดแรกของปีด้วยการบุกไปเยือนเบรนท์ฟอร์ดซึ่งนั่นจะทำให้อาร์เซนอลและเบรนท์ฟอร์ดลงเล่นครบ สิบเก้า นัดเท่ากับทีมอื่นยกเว้นลิเวอร์พูลและเอเวอร์ตันที่ยังแข่งน้อยกว่าหนึ่งเกมเนื่องจากเมอร์ซีไซด์ดาร์บี้แมตช์ถูกเลื่อนออกไป ส่วนโปรแกรมนัดที่ ยี่สิบ จะเริ่มต้นขึ้นในวันเสาร์ที่ สี่ มกราคม โดยเกมสำคัญกันเช่นท็อตแนมสเปอร์พบนิวคาสเซิล แมนซิตี้พบเวสต์แฮม เชลซีพบคริสตัลพาเลซ และอาร์เซนอลพบไบรตัน จากนั้นในวันอาทิตย์ที่ ห้า มกราคม ลิเวอร์พูลจะเปิดบ้านรับการมาเยือนของแมนยู ก่อนที่ฟอเรสต์จะปิดท้ายสัปดาห์ด้วยการบุกไปเยือนวูล์ฟแฮมป์ตันในค่ำคืนวันจันทร์ ตลาดการซื้อขายนักเตะเดือนมกราคม ช่วงตลาดการซื้อขายนักเตะเดือนมกราคมกำลังจะเปิดขึ้นคาดว่าบรรดาทีมใหญ่ในพรีเมียร์ลีกจะเดินหน้าเสริมทัพเพื่อเพิ่มความแข็งแกร่ง โดยมีนักเตะหลายรายที่ตกเป็นข่าวผูกพันกับทีมต่างๆ หนึ่งในนั้นก็คือ อายุส บูอัดดีดาวรุ่งของลีดที่กำลังได้รับความสนใจจากอาร์เซนอล เชลซี ลิเวอร์พูล และแมนเชสเตอร์ซิตี้ รวมถึงยักษ์ใหญ่ในยุโรปอย่างเรอัลมาดริด บาร์เซโลนา ไบเยิร์นมิวนิก และยูเวนตุส เจมี่ กาลาเกอร์กับไมเคิล โอเว่นชี้เทรนต์ซบตักมาดริด แค่รอเวลาแม้หงแดงปัดข้อเสนอล่าสุด อนาคตของเทรนต์ อเล็กซานเดอร์โนแบ็คขวาตัวเก่งของลิเวอร์พูลยังคงเป็นประเด็นร้อนแรง และมีรายงานมาว่าราชันชุดขาวเรอัลมาดริดยื่นข้อเสนอขอซื้อตัวแม้จะถูกปฏิเสธไปแล้ว แต่สองตำนานหงแดงอย่างเจมี่ กาลาเกอร์และไมเคิล โอเว่นกลับมองว่าการย้ายทีมของอเล็กซานเดอร์โนไปมาดริดเป็นเรื่องของเวลาเท่านั้น มาดริดหมายหัวเทนส์เรอัลมาดริดกำลังมองหาแบ็คขวาคนใหม่หลังจากเดนี่ กาวาคาวได้รับบาดเจ็บหนักและจะหมดสิทธิ์ลงเล่นตลอดทั้งฤดูกาลโดยมีเทนต์ อเล็กซานเดอร์โนเป็นเป้าหมายหลักเนื่องจากสัญญาของเจ้าตัวกับลิเวอร์พูลกำลังจะหมดลงในช่วงซัมเมอร์นี้ แม้ลิเวอร์พูลจะปฏิเสธข้อเสนอจากมาดริดอย่างรวดเร็วแต่เมลสปอร์ตรายงานมาว่ามาดริดยังคงมั่นใจว่าจะสามารถโน้มน้าวใจให้เทนต์ อเล็กซานเดอร์โนย้ายมาร่วมทีมได้โดยเชื่อว่าการที่ราชชุดขาวแสดงความสนใจอย่างเปิดเผยนั่นเป็นสัญญาณบ่งบอกว่าเทนต์ อเล็กซานเดอร์โนกำลังจะย้ายไปร่วมทีมในอนาคตอันใกล้นี้ เป็นเรื่องของเวลา ไมเคิล โอเว่นนะครับแสดงความเห็นผ่าน X หรือว่า Twitter เดิมว่าความจริงเรอัลมาดริดแสดงเจตนาอย่างชัดเจนในการเซ็นสัญญากับเทนต์ อเล็กซานเดอร์โนทำให้ผมเชื่อว่ามันเป็นเพียงเรื่องของเวลาเท่านั้นก่อนที่เขาจะเซ็นสัญญากับเรอัลมาดริด ขณะที่เจมี่ กาลาเกอร์ก็เห็นด้วยกับโอเว่นโดยกล่าวว่าสิ่งที่สำคัญที่สุดสำหรับลิเวอร์พูลในปี สองพันยี่สิบห้า คือการคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีก ไม่ควรมีสัญญาหรืออนาคตของใครมาขวางทางนั้น ผมชอบเทนต์ทั้งในฐานะเด็กหนุ่มและในฐานะนักเตะแต่ทีมของเขาคงจะบอกให้เรอัลมาดริดยื่นข้อเสนอและคงรู้ดีอยู่แล้วว่าลิเวอร์พูลจะปฏิเสธ มันเป็นการพยายามปกป้องตัวเองเมื่อเขาย้ายออกไปแบบฟรีๆอีกครั้งมันเป็นสิ่งที่สโมสรและแฟนบอลไม่ต้องการเพราะมีเกมใหญ่รออยู่ข้างหน้าที่จะพบกับแมนยู หงส์พร้อมมัดใจเทนส์อย่างไรก็ตามนะครับยังไม่มีสัญญาณใดๆจากเทนต์อเล็กซานเดอร์โนว่าต้องการย้ายออกจากลิเวอร์พูลโดยหงส์แดงกับพร้อมที่จะเจรจาสัญญาใหม่กับเทนต์อเล็กซานเดอร์โนเช่นเดียวกัน กับโมฮาเหม็ดซาลาห์และเวอร์จิลฟานไดค์ เทนต์ซอแวลตำนานแม้จะอายุเพียงแค่ยี่สิบหกปีแต่เทนต์ก็ถือว่าเป็นหนึ่งในผู้เล่นที่มีประสบการณ์มากที่สุดของลิเวอร์พูลโดยลงเล่นให้กับทีมชุดใหญ่ไปแล้วสามร้อยสามสิบสามนัดและคว้าแชมป์แปดรายการรวมถึงพรีเมียร์ลีกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกและฟีฟ่าคัพเวิลด์คัพ อนาคตของเทนส์ยังคงมุ่งมั่นที่จะสร้างตำนานกับลิเวอร์พูลโดยเขากล่าวในบทสัมภาษณ์ล่าสุดว่าในระดับส่วนตัวแล้วมันคือการสร้างมรดกตกทอดซึ่งนั่นเป็นสิ่งที่สำคัญ หากผมพูดถึงว่าเป็นหนึ่งในแบ็คขวาที่ดีที่สุดหรือแบ็คขวาที่ดีที่สุดนั่นคือสิ่งที่ผมกำลังเล่นอยู่ตอนนี้และใช้มันเป็นแรงบันดาลใจอนาคตของเทนส์อเล็กซานเดอร์โนจะเป็นอย่างไรต้องติดตามกันต่อไปแต่ที่แน่คือเขาคือหนึ่งในผู้เล่นคนที่สำคัญที่สุดสำหรับลิเวอร์พูลในยุคนี้นะครับ นี่คือสรุปข่าวลิเวอร์พูลนะครับท่านผู้ชมซึ่งเป็นรอบเช้าของวันที่หนึ่งมกราคมนะครับ ขอเชิญแฟนๆนะครับร่วมเป็นส่วนหนึ่งในการเชียร์สโมสรลิเวอร์พูลสโมสรที่ผู้ท่านรักไปกับชายผู้บ้าคลั่งลิเวอร์พูลและ The Kop แฟนบอลพันธุ์แท้เรามาเป็นส่วนหนึ่งในการร่วมเชียร์สโมสรที่เรารักไปด้วยกันนะครับและก็อย่าลืมนะครับกดกระดิ่งและกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานชายผู้บ้าคลั่งลิเวอร์พูลและ The Kop แฟนบอลพันธุ์แท้ที่สำคัญนะครับมือน้อยๆของผู้ท่านมีค่ามากมายต่อพวกเรานะครับอย่าลืมนะฮะกดแชร์ให้เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับแล้วก็กลับมาพบกันใหม่สวัสดีครับ